ลูกม้าพร้อมแล้วครับในขณะนี้ม้าออกแล้ว ขณะนี้ รักแผ่นดินเป็นตัวนำ วุฒิ ดีเด่นเป็นตัวที่สอง มาแดนเลดี้ที่สามธิดาอู่ทองที่สี่ รักหน้าจุ๊บจุ๊บที่ห้า ที่โค้งป้ายเก้า วุฒิดีเด่นเริ่มแรงทนอผ่านขึ้นเป็นตัวนำแล้ว รักแผ่นดินเป็นตัวที่สองรักหน้าจุ๊บจุ๊บที่สาม มาแดงเลดี้ที่สี่ ที่โค้งป้ายเจ็ดในขณะนี้ วุฒิดีเด่นยังเป็นตัวนำรักแผ่นดินเป็นตัวที่สอง วุฒิยอดเยี่ยมเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สาม ที่ป้ายหกจะออกทางตรงวุฒิ ดีเด่นเป็นตัวนำอยู่ รักแผ่นดินเป็นตัวที่สองวุฒิยอดเยี่ยมที่สาม ปฏิบัติการที่สี่ขณะนี้ วุฒิดีเด่นเป็นตัวนำรักแผ่นดินเป็นตัวที่สองวุฒิยอดเยี่ยมที่สามปฏิบัติการที่สี่ธิดาอู่ทองที่ห้า ลูกม้าพร้อมแล้วครับในขณะนี้ม้าออกแล้ว ขณะนี้ รักแผ่นดินเป็นตัวนำ วุฒิ ดีเด่นเป็นตัวที่สอง มาแดนเลดี้ที่สามธิดาอู่ทองที่สี่ รักหน้าจุ๊บจุ๊บที่ห้า ที่โค้งป้ายเก้า วุฒิดีเด่นเริ่มแรงทนอผ่านขึ้นเป็นตัวนำแล้ว รักแผ่นดินเป็นตัวที่สองรักหน้าจุ๊บจุ๊บที่สาม มาแดงเลดี้ที่สี่ ที่โค้งป้ายเจ็ดในขณะนี้ วุฒิดีเด่นยังเป็นตัวนำรักแผ่นดินเป็นตัวที่สอง วุฒิยอดเยี่ยมเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สาม ที่ป้ายหกจะออกทางตรงวุฒิ ดีเด่นเป็นตัวนำอยู่ รักแผ่นดินเป็นตัวที่สองวุฒิยอดเยี่ยมที่สาม ปฏิบัติการที่สี่ขณะนี้ วุฒิดีเด่นเป็นตัวนำรักแผ่นดินเป็นตัวที่สองวุฒิยอดเยี่ยมที่สามปฏิบัติการที่สี่ธิดาอู่ทองที่ห้า